เอ้ยตีเบ็ดยังไม่ทันเสร็จเลย มันกดซะแล้ว ช่างเป้ ตีแล้วนอน ไปไหน ปลาตก แรก แรกครับ ทำไมอีกแล้วครับ
แล้วจะคล้องเราได้ปลาใครในคล้อง
ลงเบ็ดยังไม่ครบเลย กดแล้ว
เย้
โอ้สาย20นะ
เบาไว้
หลังจากที่เราไป ห้วยนา มันไม่ใช่ทางของชาย มันตีเบ็ดยังไม่หมดเลยครับกดของมันแล้ว บาป ไอ้ฝูงมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมน่ะขึ้นอยู่เนี่ย ลอยแล้วตัวโย มาทางนี้เนี่ย ตบมันไลๆเนี่ย โอ้ใสสวย แบกให้มัน นั่นน่ะไม้อยู่ตรงตีนแกก็มี เข้าเลย เข้าเลยทางเป๊ะ ย้ายมันไปทางนู้นแหม โยนลงไปอีก มาแล้ว เรียบร้อยจ้า หันหน่อย ปักใหญ่
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย ไอ้แม่งได้กับปังเพือกแค่วะ แค่เพือกอะ
ประมาณ 4-5 ตีแล้วนอนอีกแล้วครับ ช่างเป้ตีแล้วนอน